สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมบรรยากาศของสวนน้ำมังกรหยกนะคะ มาถึงก็ถอดรองเท้าบนชั้น นี่คือที่วัดส่วนสูงนะคะ ตามนี้เลย ตอนนี้เราจัดฉาก Happy Birthday สำหรับท่านใดที่ต้องการ จัดงานวันเกิดนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ ทางร้านมีทีมงานในการจัดแล้วก็เตรียมสถานที่เพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเพื่อนๆได้นะคะ
เดี๋ยวหาน้องลงค่ะ กลัว หาพี่เล่นด้วย
หนูไม่ชอบห่วงยางค่ะ หนูชอบแบบนี้
บาย โอ้ยอย่าไปขี้ของน้องเถอะ เอาไปใส่คนเจ้าได้ได้ไหน
หรือจะนั่งชิลตรงนี้ก็ได้นะคะ ริมสระ บรรยากาศ ก็มองลงไป เป็นโต๊ะเป็นบาร์ อยู่ริมสระเลย ใกล้ชิดลูกหลานได้เลยค่ะ นี่เจ้าของสระนะคะ สองคนเลย เราไปชมด้านบนกันดีกว่าเนาะ มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วย อ่าฮะ วิวดีเหมือนกันชั้นบน มองเห็น ลูกหลานในสระเลย เดินรอบได้นะคะ <laughs> เดินรอบเลย รอบนอกก็จะเป็น สวนนะคะ บรรยากาศดีมากอ่ะ นี่คือสะพาน เห็นตรงสะพานตรงนี้